ไปเรียกไป
ได้อยู่ก็เฮียเฮีย
เรียกไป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 
ได้ได้เท่
เฮือ
เออไอ้เฮียได้อยู่ได้อยู่เปิดก่อนได้ปูดโอ้โหเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด
ทำไมกูไม่ได้
นั่นแหละสวย
เอาเดี๋ยวดิได้อยู่ได้อยู่ดิ
เออ ดิดิตีเอาดิตียืนนิ่งทำไมตีเอาได้ปูดได้ปูดได้ปูดยังไงเออ
เอา เออ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมรักเกมครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่เกม Line Online กับเซิร์ฟ Ran Cafe กันนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัพตัวพระพาวใน patch level 195 กันนะครับว่าพระพาวของผมเนี่ยอัพยังไงนะครับ แล้วก็หน้าที่ที่อัพเนี่ยมันใช้ในด้านไหนบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับพระที่ผมจะอัพเนี่ยเป็นพระพาวสายเลือดนะครับ ก็คือ สามารถยืนได้แล้วก็สามารถปาหอกได้ถี่ๆเลยนะครับ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างน่าเล่นในวอลนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปฟาร์มเนี่ย นะครับถามว่าน่าฟาร์มไหมสำหรับผมผมมองว่าไม่ค่อยน่าฟาร์มสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยที่มันไม่มีใจแดง ไม่มีกันเขาเรียกอะไรกันธาตุนะครับ อาจจะโดนกดในตอนฟาร์มได้นะครับ ของที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีอาวุธพาวนะครับ เป็นอาวุธพาวบวก6 1อัน แหวนพาวบวก7 2อันนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นของสาย sprint สาย sprint มีอาวุธ sprint นะครับ บวกค่า sprint 5 1อันนะครับ แล้วก็แหวนสองวงบวกค่า sprint 14นะครับ ชุดจะบวกค่า sprint 14 2ชิ้นนะครับ แล้วก็บวกค่า sprint 3อีก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็ของที่ต้องเตรียมโกงครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมารีเลยดีกว่านะครับ ปุ๊บคลิกขวาที่รี e 1อันนะครับ อันนี้ต้องไปซื้อนะครับ สามารถซื้อได้ที่พ่อค้าช่อง 26 นะครับคุณเติมและแม่ค้าช่อง 92 นะครับ แม่ค้าวีวีนั่นเองนะครับ พอเราทำการรี e มานะครับ ก็ status เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับคนดู นะครับ ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจำเป็นต้องสนใจนะครับ ก็คือ อัพค่า POW เนี่ย330นะครับ อัพค่า POW ไป 330 เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะคนดูถ้าเราอัพพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรต้องรีอีกรอบหนึ่งเลยนะคนดู เพราะฉะนั้นไม่คุ้มค่านะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุด้วยนะครับ แล้วที่ผมต้องอัพค่าตัวพาว330เพื่อที่จะให้ผมอัพท่าปาหอกได้ในขั้นสุดท้ายนะครับ ประมาณนั้นครับผม เราสามารถเช็คได้นะครับ โดยการกด K 1ครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ทวน แล้วก็ไปดูที่ท่าทวนโซนิกนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าต้องการค่าพาว368นะครับ แต่ว่า เราเอา basic ก่อนนะครับ ก็คือบวกหลัง 330 นะครับ คนดู มันจะเป็นการอัพแบบ สุดๆของค่าพาวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอัพ skill ดูก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ทวนโฟนิกนะครับจำเป็นต้องอัพตัว Energy Boost ในขั้นที่ 3 นะครับ Energy Boost ก็คือท่านี้เนาะแล้วก็ท่านี้ต้องอัพ Demon Dance Demon Dance อัพตัว Shinru Attack โอเค เดี๋ยวแลกตัว Demon Dance Energy Booster แล้วก็ทวนโฟนิกนะครับแลกอันล่างก่อนนะครับ นี่ครับ แลกเป็น Demon Dance ก่อน 1 อันนะครับ แล้วก็แลกเป็น Shinru Attack นะครับ ก็คือ ลูกแก้วลูกที่ 10 นะครับ ปึ๊บ ลูกที่ 10 บอกว่าต้องการตัว Enchant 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 คือท่าลำดับ ที่ 4 นะครับ ที่ 4 เราต้องซื้อเอาเองนะครับ เราไปที่ skill แล้วก็ เลือกไปที่ Enchant ครับ กดซื้อ 1 ครั้ง Enchant บอกว่าให้อัพตัว Rapid นะครับ Rapid อยู่ด้านบนเลยนะครับ เป็นอันหนึ่งนะครับ เราก็เรียนนะครับ Enchant บอกว่าให้อัพ Rapid ในขั้น 3 เรียนมาครับผม ชินรูบอกว่าเราจำเป็นต้องอัพ นะครับในขั้นที่ 3 เช่นกัน แล้วก็ตัว Demon Dance บอกว่าอัพชินรูในขั้น 2อัพไป 1 ทีปุ๊บมันก็เรียน Demon Dance นี่ต้องอัพให้เต็มนะ แต่ความจริงเราไม่ต้องอัพก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าผมเล่นพระหอกอย่างเดียวไง นะครับ แต่ว่าถ้าจะอัพก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัว skill คงเหลือแน่นอนครับ เหลือเยอะแน่ๆครับ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อ skill Energy Booster แล้วก็ทวนโซนิกกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าต้องอัพในขั้นที่2อัพไปครับผม เรียนมา อันนี้ก็ต้องอัพในขั้นที่ 3 นะครับ ก่อนจะอะไรเกินเลยนะครับ คนดูอย่าลืมใส่ของโกงค่า POW นะครับ เราก็ต้องใส่อาวุธโกงค่า POW นะครับ อาวุธเขาบอกว่า ให้ใส่ได้ต่อเมื่อเราอัพค่า POW ไปที่ 313 แต่ว่าถ้าอัพตามผมเนี่ยจะใส่ได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะอัพตัว Energy Booster นะครับ เป็นขั้น 3 กันนะครับ แล้วก็ เนี่ยเราจำเป็นต้องอัพตัว POW นะครับ เพื่อที่จะอัพตัวโทนโซนิกนะครับ เราเปิดมาที่หน้านี้ครับผม หน้าอัพตัว status นะครับ อัพไปที่ 330 นะครับ ประมาณนี้ เราอัพเท่านี้นะครับ POW นะครับ อัพประมาณนี้เลยครับผมนะครับ แล้วก็ตัว skill นะครับ อย่าลืมซื้อตัวโทนโซนิกมาด้วย พอเราทำการอัพ status ไปบวกหลังเป็น 330 แล้วนะครับ เรียนตัว skill โทนโซนิกแล้วก็ทำการอัพให้เต็มไปเลย นะครับ ถ้าไม่เต็มก็อัพเข้าไปอีกเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อัพไปเรื่อยๆครับผม 403 408 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เราโกงก็มีแค่นี้นะครับสำหรับสาย POW นะครับ ก็จะมีตัวแหวนนะครับ POW 2วงนะครับ ได้ 14 status อาวุธ 6 นะครับ ก็จะเป็น 20 ค่า POW นั่นเองที่โกงได้นั่นเองนะครับคนดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราโกง นะครับ ผมจะอัพประมาณนี้ ส่วนท่าล่างเนี่ยไม่อัพ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ครับ นะครับ แล้วก็ท่าที่ควรจะอัพถัดมาก็คือท่าตัวเกนกิออร่า เกนกิออร่าเป็นท่าที่ทำให้เราเลือดเยอะนะครับ เราก็ควรจะอัพนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆไป ซื้อ skill นะครับ นี่ครับ แลกลูกแก้วก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อก็ได้เช่นกัน เกนกิออร่านะครับ แลกมาเลยปุ๊บ แล้วก็เรียน เกนกิออร่าอัพให้เต็มนะครับ เป็นท่าที่เรียกได้ว่าสำคัญกับพระใน war มากๆนะครับ พอเราอัพเสร็จนะครับ ท่าถัดมาที่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ก็คือตัว Shadow Price นะครับ เป็นลำดับที่ 9 เราก็แลกมาครับผม เป็นแลกอันที่ 3 นะครับ แล้วก็เรียนครับ ตรงนี้อัพให้เต็มเลยก็ได้นะครับ เป็นท่าตัดที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับใน war นะครับ ในส่วนของท่า Energy Booster และ Demon Dance เอาจริงๆเราอัพได้นะ เดี๋ยวอัพให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าตัว Status ด้านล่างจะเหลือแน่ๆครับ ถ้าเราเล่นอย่างนี้ แล้วก็อัพตัว Shinru Attack ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าสุดท้ายผมจะ อัพนิดนึงนะ เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ตัว Storm Attack Storm Attack เราอัพ ท่าแรกเลยนะครับ เรียนมา แล้วก็เขาบอกว่าต้องเรียนขั้น 3 ใช่ไหม ฟึบฟึบ แล้วก็ทำการซื้อ skill สุดท้ายนะครับ ท่านี้ข้อดีคือตัดดีครับ ตัดดีมากๆนะครับ นี่ครับกงล้อพิฆาตเรียนมา แล้วก็อัพเท่าที่อัพได้ เท่านี้ครับ เราไม่ต้องอัพเพิ่ม เพราะว่าถ้าอัพเพิ่มเราไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับกงล้อพิฆาต ทวนโซนิก Energy Booster Demon Dance Storm Attack Shinru Attack Shadow Pie ประมาณนี้ครับผมนะครับ ตัว Storm Attack ก็อัพให้เต็มก็ได้ เป็น skill ที่ตัดได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าตามที่ผมบอกหลักๆ เราจะอัพตัวทวนโซนิกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน war เราแทบจะไม่ได้ใช้ skill อื่น เราจะปาอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับสายนี้ ถ้าเรามาดูนะครับสำหรับฝั่ง Sprint เนี่ย เราจะทำการ อัพแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือเราจะเอาแค่ตัว MP Generation และตัว Enchant Score Effect นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียงตัวลูกแก้วแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เสื้อสาย Sprint กันนะครับ เพื่อโกง นะครับ แล้วก็แหวนด้วย แล้วก็อาวุธด้วยนะครับคนดู นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Enchant Score Effect กันนะครับจำเป็นต้องมีค่า Sprint 192 ครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ต้องเรียนตัว Gala Dragon Strike นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยเรียนทีละ skill แล้วกันนะครับ ลูกแก้วลูกที่ 5 นะครับ เอาเป็น Gala Dragon ลูกแก้วลูกที่ 6 นะครับ เลือกเป็น Enchant Score Effect สอง skill ครับผม แล้วก็ลำดับที่ 4 เราจำเป็นต้องซื้อเองนะครับ ไปที่ skill แล้วก็เลือกเป็นตัว MP Generation ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าใครใช้ตัว Enchant Score Effect แล้วไม่ได้ใช้ตัว MP Generation เนี่ย มันจะไม่สามารถรีตัว MP ให้ได้นะครับ ก็คือ MP คุณเท่าไหนเท่านั้นเลยนะครับ มันจะไม่ Generation ให้คุณนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ พอเราเอามา3 skill นี้ MP Generation ก็คือต้องเอาตัว Score of Weakening ประมาณนี้เราต้องเอา skill Score of Weakening นะครับ ก็คือ skill ลำดับที่ 2 ของสายโจมตีนั่นเองนะครับ นี่ครับท่านี้เลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าต้องเอาตัว Score of Flame อันนี้นะครับ นี่ครับ เรียนไปเลย แล้วก็อัพขั้น 2 ครับผมนะครับ แล้วก็เรียนมา แล้วเราก็ไปดูนะครับ นี่เรียนได้แล้วนะครับ อันนี้อัพให้เต็มดีมากๆนะครับสำหรับสายปาหอกรัวๆแบบผมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กาล่าเนี่ยบอกว่าให้อัพ Score of Flame นะครับ ในลำดับที่ 4 นะครับเราก็เรียนไป แล้วก็อัพตัว Gala Dragon แล้วก็เราไปดูนะครับว่าตัว Enchant Score Effect อัพได้ยังอัพได้แล้วก็เรียนได้เลยนะครับ อัพให้เต็มครับ Enchant Score Effect สำคัญมากๆครับผมแล้วเขาบอกว่าจำเป็นต้องมีค่าปริ้น219 นะครับ เราอัพนิดเดียวนะครับ 219 เราอัพมา 2 ขั้นนะครับ โป๊ะโป๊ะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย อัพไป1ทีโป๊ะเขาต้องการ 225 นะครับ เราก็อัพไปได้เลยนะครับ 230 แล้วก็ 236 ครับผม ประมาณนี้ ที่เหลือก็ถอดของได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆจะไปอัพตัวช่วยเหลือก็ได้ โอเคนะครับสำหรับฝั่งโจมตีก็มีประมาณนี้ที่เราใช้2 skill ก็คือตัว Enchant Score Effect แล้วก็ตัว MP Regeneration นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งช่วยเหลือกันนะครับ ฝั่งช่วยเหลือเนี่ยก็ที่เราต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวิ่งไวนะครับ วิ่งไวนี้ก็สำคัญมาก ก่อนจะอัพนะครับเขาบอกว่าให้เราอัพตัวเขียวนะครับ ก็คือไอ้ท่านี้นะครับ ท่าลำดับที่ 3 ต้องอัพตัว Vampire Vampire อัพ Reset โอเคนะครับ นี่ซื้อ Reset มา1 skill Vampire 1 skill นะครับ แล้วก็ตัวเขียว 1 อันนะครับ ความจริงตัว Fortify ก็อัพได้นะครับ Fortify เป็นเกราะ ให้ตัวเราเองนะครับ แล้วก็ตัว MP Boost ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้ในกรณีที่แบบปิดเสานะครับ ซื้อมา 1 อันนะครับ แล้วก็ท่าที่ 5 ท่าเขียวนะครับ เดี๋ยวจะเอาลูกแก้วแลกเอา นะครับ นี่ครับท่านี้ 5 6 โอเค 5 6 เราจะเอาลูกแก้วแลกเอา 5 นะครับ เราจะแลกอันที่ 2 นะครับปุ๊บ 6 นะครับ เราจะแลกตัว Speed Up มานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราต้องอัพอะไรบ้างนะครับ ตัว Reset นะครับ อัพก่อนเลย Reset นี่ครับ แล้วก็เขาบอกว่าต้องอัพ Reset ขั้น 2 นะครับ ตัว Attack ท่าแรกนะครับ แล้วก็นี่ครับต้องอัพตัว Vampire ขั้น 3อัพไปครับผม อันนี้อัพเต็มนะครับ เป็นท่า buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ Refresh อัพ ขั้นที่ 4 นะครับ อัพไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัว MP Boost นะครับ อัพได้อันนี้ แต่ว่าใช้กับเราก็เท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้กับคนอื่นนะครับ MP Boost นะครับ HP Transfer โอเค เราต้องซื้อ HP Transfer มา 1 อันนะครับ HP Transfer ปั๊บ แล้วก็เรียนได้เลยนะครับ นะครับ เขาบอกว่าอัพในขั้นที่ 3 ใช่ไหมคนดู โอเค HP Transfer นี้ต้องอัพเต็มนะครับ เอาไว้ฮิวให้เพื่อนได้ นะครับ โอเค เรามีกันธาตุมาแล้วนะครับ กันธาตุแล้วก็เรียนตัว speed ได้นะครับ เราจะโกงประมาณนี้คนดู นะครับ นะครับ โกงได้ประมาณนี้ แต่ถ้าพระสายเลือดเนี่ย ตัดจะเหลืออีกตั้งเยอะเลยคนดู 245 นั่นแหละนะครับ เราจะเอาไปลงเลือดกัน <laughs> นะครับ วันนี้ โอเคนะครับ ที่เหลือก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับ HP Transfer Fortify นะครับ MP Boost Speed Up นะครับ หรือว่าท่าเขียวนะครับ ที่เอาไว้กันธาตุต้องอัพให้เต็มนะครับ ในกรณีคับขันนะครับ ประมาณนี้ครับผมที่เราต้องอัพ แล้วก็อันนี้เป็นท่าฮิวหมู่นะครับ ท่าฮิวหมู่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปอัพก็ได้ แต่สำหรับผมผมอัพไว้ก็ดีครับผม นะครับ เพราะฉะนั้น skill ที่ 7 เราจะแลกเป็นท่าฮิวหมู่ของพระนั่นเองนะครับ เรียนมาแล้วก็อัพให้เต็ม มันจะอัพไม่ได้เยอะนะครับ อัพได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ดีกว่านะดีกว่าไม่อัพนะครับ โอเค ฝั่งช่วยเหลือเราจะอัพประมาณนี้ครับผมนะครับ จะมีตัว HP Transfer นะครับ เขียวอันแรกนะครับ Fortify นะครับ MP Boost นะครับ เขียวกันธาตุนะครับ Speed Up แล้วก็ท่าฮิวหมู่ของพระนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนสุดท้ายอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพตัว Lens Mastery นะครับ พลังมหาศาลนะครับ พลังแม่เหล็ก พลังมหาศาลขั้น 2 และก็เงาปีศาจกันครับผมวันนี้ มานะครับ เดี๋ยวเราซื้อ skill นะครับ ในหัวข้อชุด บวก skill อื่นๆนะครับ skill แรกเราจะซื้อตัว Lens Mastery นะครับซื้อไปครับผม อัพให้เต็มครับผม พอเราซื้อเต็ม skill ถัดไปต้องเป็นพลังมหาศาลนะครับทำให้เลือดเราเยอะนะครับอันนี้ต้องอัพให้เต็มเช่นกัน แล้วก็ถัดไปจะเป็นพลังแม่เหล็กนะครับ พลังแม่เหล็กอันนี้ อัพเหมือนกันแล้วก็สำคัญมาก skill นี้เป็น key หลักที่ผมบอกว่า สำคัญมากนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยปาหอกได้ถี่ๆนะครับใน วอลไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็พลังมหาศาลขั้น2นะครับอัพมา1อัน เรียนนะครับแล้วก็อัพให้เต็มครับผม นี่ครับเราจะได้เลือดเยอะมากครับผมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เงาปีศาจนะครับใน patch นี้สำคัญเช่นกัน นะครับเราเอามาเพื่ออัพครับผม ประมาณนี้ครับผมนะครับก็จะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ตัวพระนะครับที่เราต้องเรียนสายอื่นๆก็มีประมาณนี้ครับผม เราจะกลับไปที่สายทวนนะครับสายทวนเนี่ยก็จะมี ตัว Passive นะครับหรือว่าตัว Spear Mastery นะครับที่เราต้องอัพเพิ่มเติมเพราะว่าในกรณีที่คุณเนี่ยอยากจะตีแรงนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเฟนอะไรเลยนะครับไอตัว Spear Mastery เนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงแบบไม่ต้อง buff นะครับอันนี้ดีมากต้องอัพเช่นกันนะครับ โอเคให้เราเนี่ยซื้อกับแม่ค้านะครับเป็น skill Spear Mastery ท่านี้นะครับซื้อมาเลยแล้วก็เรียนอัพให้เต็มครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเรามาดูนะครับก็คือ สำหรับฝั่งทวนเนี่ยเราจะเรียน skill Spear Mastery ครับผมอัพเต็มนะครับ เกนกิออร่าอัพเต็ม Shadow Pipe อัพเต็ม นะครับชินรู Attack อัพเต็ม Storm Attack อัพเต็มนะครับ ตัว Dance ตัว Demon Dance อัพเต็มนะครับ Energy Booster อัพเต็มทวน Sonic อัพเต็มแล้วก็กงล้อพิฆาตอัพแค่ขั้น4นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นท่าหลัก นะครับ หมวดโจมตีนะครับที่เราต้องอัพก็คือตัว MP Regeneration อัพเต็ม Enchant Score Effect อัพเต็มนะครับ ช่วยเหลือนะครับเราจะอัพท่า HP Transfer นะครับหรือว่า Heal เดี่ยวนะครับอัพเต็มเขียวอัพเต็มนะครับ Fortify อัพเต็ม MP Boost อัพเต็มเขียวกันธาตุอัพเต็ม Speed Up อัพเต็ม Heal หมู่อัพแค่ขั้น4ครับผม นะครับหัวข้ออื่นๆนะครับ Lens Mastery นะครับอัพเต็มบวก damage นะครับผม HP นะครับอัพเต็มพลังแม่เหล็กหรือว่าลด cooldown อัพเต็มพลังมหาศาลขั้น2อัพเต็มเงาปีศาจลด cooldown อัพเต็มครับผมก็จะอัพประมาณนี้สำหรับพระพาวสายเลือดครับผมนะครับที่เหลือ status เราเอาไปลงเลือดครับผมนะครับนี่เราเหลือ245 status เลยนะครับเราเอาไปลงเลือดได้แบบนอนๆเดี๋ยวผมจะอัพเลือดให้ดูนะครับว่าเลือดพระเวอร์ชั่นนี้ เยอะขนาดไหนนะครับก็คือแบบศัตรูจะตีผมเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยนะครับ นะครับถ้าดูด้านล่างนะครับตัวพลังชีวิตเนี่ยจะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับ <coughs> อัพให้เต็มเลยนะครับ อัพให้เต็มเลยนะครับ เพื่อนๆ ตรงหัวข้อเลือดนะครับ เพราะว่า ยิ่งคุณเล่น war เนี่ย โอ้โห เลือดเนี่ยมันจะแบบคูณด้วยนะครับ ใน war เนี่ยเลือดเพื่อนๆจะคูณนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือดเยอะเข้าไปอีกนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องอัพเลือด แล้วก็ตัวพระจะมีท่าขยายเลือดด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการอัพ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ถ้า buff นู่นนี่นั่นแล้วอ่ะพระเราจะตีแรงประมาณไหนครับผมนะครับ วิธีการเรียง skill ของผมนะครับ F1 เนี่ยผมจะให้เพื่อนเนี่ย เอาตัว ท่า Shadow Pi นะครับไว้เป็นท่าแรกเพราะว่าท่านี้เอาไว้ตัดศัตรูได้ดีมากๆนะครับ ท่าถัดมาเป็นทวนโซนิกครับผมนะครับท่าถัดมาเป็นกงล้อพิฆาตนะครับ ท่าถัดมาเป็น Energy Booster นะครับ ท่าถัดมาเป็น Demon Dance แต่ตัว Energy Booster เนี่ยเอาไว้หลังๆนะครับขอเป็น Demon Dance ดีกว่า Demon Dance เนี่ยตัดศัตรูได้ไวมากแล้วก็ Storm Attack แล้วก็เป็น Shinru Attack ครับผม แล้วก็ Energy Booster ตามหลังเลยครับผม ทำไมผมต้องเอาตัว Energy Booster ไว้ข้างหลังใช่ไหมคนดู เพราะว่า Energy Booster เป็นท่าที่ตัดช้าที่สุดของพระพาวเลยครับ ถ้าเรามาดู skill ของนางนะครับ นี่ครับ กว่าจะตัดนะครับ ช้ามาก แต่ถ้าเราเทียบกับท่าอื่นนะครับ เช่น Demon Dance ขออภัยอันนี้ไม่ใช่ Demon Dance นะครับ Demon Dance จะเป็นท่านี้ ตัดไวมากครับ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ตัวเคซี่ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าตัวกงล้อพิฆาตก็ตัดไวนะครับ ท่านี้ก็ตัดอีกนะครับชินรู Attack ก็ตัดอีก เพราะฉะนั้นผมจะเน้นตัดให้เพื่อนเล่นได้ก่อนนะครับสำหรับสายนี้นะครับ โอเคในการเรียงของผมก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ ก่อนจะเรียงเสร็จนะครับ ให้เพื่อนเช็คดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ที่เพื่อนๆเรียง นะครับ ถ้าถูกต้องเดี๋ยวเราจะไป F2 กันนะครับ F2 ของผมนะครับ จะเป็นสล็อตในการช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นพวก MP Boost นะครับ MP Boost นี่เอาไว้ใน F3 นะครับ เดี๋ยวขอดูกัน F2 ของผมจะใส่เป็นท่าเขียวนะครับ ท่าก่อเล็กนะครับ หรือว่าท่า Fortify นะครับ แล้วก็ท่ากันธาตุสามท่านี้นะครับ แล้วก็ F3 นะครับ ของผมจะเอาไว้ใส่ตัวพลังแม่เหล็ก 1 อันนะครับ เงาปีศาจ1 อัน นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ จะเป็นหัวข้อ Enchant Score Effect 1 อัน นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว เกนกิออร่าเอาไว้ buff เลือดประมาณนี้ผมจะ วางประมาณนี้เลยครับผมนะครับ ถ้าเรามาดูตอนขยายเลือดนะครับพระของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ตัวสกอร์แป๊บหนึ่ง เลือดตอนนี้ผม 2002 นะครับ พอขยายหลอดเลือดนะครับ เลือดพระผมกำลังขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือพระพาว เลือดเหยียบไป 2009 ผม เยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage พระของผมณตอนนี้กันนะครับ ว่าแรงขนาดไหนนะครับ ขออนุญาต buff ตัวพลังแม่เหล็กและก็พลังมหาศาลครับผมนะครับจะทำการปาหอกนะครับ ตีไป 3,900 ครับผมอันนี้ยังไม่ได้รวมตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเราลองเปิดสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็ปรับเป็นตัว เสริมแกร่งนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับว่า damage อยู่ประมาณเท่าไหร่ โอ้ถ้าติดคีประมาณ 6,000 กว่านะครับคนดู นี่ครับ 4,100 ครับผม damage ขึ้นมา 200 ครับผมนะครับถ้าเป็นท่าอื่นนะครับนี่ครับเป็นท่าตัดท่านี้เป็นท่าที่นิยมมากนะครับใน war นะครับถ้าไม่มีท่านี้ผมบอกเลยนะครับว่าลำบากแน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นท่าที่ตัดไวมากๆนะครับ นี่ครับท่าตัดพระก็ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับถ้าเรียงตามนี้คือเพื่อนๆสามารถตัดศัตรูได้ถี่มากๆนะครับแล้วก็สามารถวน skill ได้ต่อเนื่องด้วยครับ นี่ครับ ผมจะทำการเขียวก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าตอนนี้ไม่พอนะครับ ส่วนท่าที่เหลือนะครับ เป็นใจฟ้าเนี่ยเราเอามาไว้ใน F3 ได้เพราะว่าใจฟ้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับใช้แป๊บๆเนี่ยตัว MP ผมหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นใจฟ้าเนี่ยจะสำคัญกับพระในกรณีที่แบบเราเอาไว้เติมอ่ะในกรณีที่แบบโห เราปาหอก <laughs> แล้วแบบตัวมานามันหมดเราก็สามารถใช้ตัวใจฟ้าแก้ได้นะครับ ผมเลยจำเป็นต้องอัพมานะครับ นี่ครับตัด ตัด ตัด เนี่ย damage มันออกตลอดนะครับ พาเวอร์ชันเนี่ยแล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะเกือบ 3,000 นะครับถ้าเข้าไปในวอลเลือดน่าเหยียบ 4,000 คนดูนะครับถ้าใครอยากจะลองพระสายที่ผมกำลังจะเล่นอยู่ในขณะนี้ก็สามารถลองได้ครับลองได้ตาม วิดีโอข้างต้นเลยครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องรักเกมครับผมอันนี้ก็เป็น status ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเอาไว้ดูกันได้นะครับเผื่อแบบจะลอกตามนะครับความแรงอยู่ที่625นะครับถึง636ป้อง249นะครับ แล้วก็ตัวอัตราโจมตีอยู่ที่61นะครับหลบหลีก10นะครับประมาณนี้ครับผมนะครับผมลืมบอกนะครับว่าทำไมผมไม่อัพเฟนเพราะว่าใน guild war ผมมีพระอยู่แล้วพระเฟนให้ผมได้เพราะฉะนั้นผมไม่เปลือง status ในการอัพเฟนนั่นเอง นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ผมเนี่ย หยบตัว status ที่อัพ sprint ไปเยอะแยะมากมายเนี่ยมาอัพตัว status ที่เป็นเลือดได้นะครับเนี่ยพระก็เลยอึดนะครับอึดถึกทนถึกทงด้วยมาอึดถึกทนนะครับแล้วก็ยืนนานใน war ได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฝ่ายนี้นะครับถ้าใครอยากจะลอกตามก็สามารถลอกตามได้ครับผมนะครับผมมากเนี่ยที่ติดตามนะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักเกมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกัน